พี่น้องครับ BawRom อยู่ที่สวนอินทผลัมอยู่หม่องนี้เนี่ยนะครับปลูก 500 ต้นปีนี้ได้ผลผลิต 200 ต้นนำกันมีหม่องถ่ายรูป มีอินทผลัมสามารถตัดอินทผลัมเองได้เลย แล้วก็ซิมอินทผลัมแบบบ่อั้นเลยนะครับ BawRom อยู่ที่สวนอินทผลัมบ้านโพนงามท่าอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครไปเบิ่งครับเมื่อนี้นัดกับลุงดะกับป้ากาบไว้เพิ่นสิพาเข้าไปชมสวน ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ย ไม่ใหญ่มาตัวแท้สวนไหม สวนอีหยังอันนี้
<laughs> สวนอินทผลัมบ้านโพนงามท่าเนี่ย
อยู่ไสล่ะนี่อยู่ไสครับนี่
อยู่บ้านโพนงามท่าครับ
บ้านโพนงามท่าอันนี้ลุงดะตัวจริงตัวแท้
ครับผมตัวจริงครับผม
นี่เดสนะ
อันนี้ป้ากาบ
ป้ากาบ ป้าโท
<laughs>
เป็นคู่ชีวิตกันบ่ครับ หรือว่าเป็นเพื่อนกัน คู่ชีวิตกันเนาะ
คู่ชีวิตกันเป็นเมียเป็นเมีย
บ่ เปลี่ยนเมียนั่นละคักแน่ๆ
<laughs>
ป้าที่โทเห็ดมาโดนปันใดละส่วนเฮานี่ครับ
ผมเริ่มปี58ครับ
อุ้ย
6 7 ปีนี้แหละ
6-7 ปี ป้าโทเป็นเด็กน้อยก็เข้าป.1
7 ปีแล้ว
แล้วเนาะเห็ดมาตะโดน
ครับโอ้ ครับ
อู้จักต้นนี่ในนี่นะ ฮะ
ทั้งหมดผมปลูก500ต้นครับ
ป้าโท500 ต้น
ครับ18ไร่
18 ไร่
แต่มันก็บ่ได้เป็นตัวเมียเบิดหรอกมันมีตัวผู้นำแน่
โอ้
อันนี้ก็
ป้าโท
KL1
อีหยัง KL1 บัดเนี่ย
เพิ่นตั้งชื่ออยู่ไอ
ฮะ
อยู่ของแม่โจ้ก็เจ้าเป็นอยู่อาจารย์อยู่แม่โจ้ก็เจ้าเป็นเพาะ เม็ดมาขายแรกๆอะนะ
แรกๆเลย
ครับ
สมัยแรกๆ
ครับตอน
เอาแสดงว่ามันมีเมล็ดกับอีหยังอีก
เนื้อเยื่
เนื้อเยื่อ
อสิมาทีหลัง
สำหรับถ่ายภาพ
อ๋อ
บ่
แม่น
โอ้แสดงว่าอันนี้ถ่ายภาพ
ครับเอาไว้ให้กับเจ้ามาถ่ายมาชิมได้อย่างแบบนี้นะ
บ่ ชิมได้ ชิมเบ็ดชิมในต้นหรือจังซี่บ่
ชิมเลย
ถ้าแสดงว่าเบิ่งป้ายแม่นบ่ตัวใดถ่ายภาพให้ถ่ายภาพซื่อๆ
ครับ
อันใดที่เบ็ด
ก็ส่วนมากก็เขากินเกือบทุกต้นแหละ
บ่ อร่อยเอาเนาะ
<laughs> บ่ก็อย่าหรอก เอามาให้ชิมอยู่แล้ว
เออแล้วแต่
ครับ
โอ้แสดงว่าเจ้าของสวนใจดี
ก็เจ้ากินแล้วจังขึ้นไป
เออ
สั่งซื้อพุ่นเอาหรือบ่ซักก็ถือกันไกลมาเลยมาหาเลือกเอาอยากได้แต่ละต้น
พ่วงไหน
แต่ละต้นอยากเอาทลายเดียวเส้นเดียวก็ได้ไปเลือกเอาต้นนี้แหละ
บ่ เฮาสิเบิ่งจังใดว่ามันได้สุกว่ามันได้แซ่บแล้ว
จริงๆมันก็มีอายุมันอยู่นะมีเวลามันอยู่ธรรมดาพวกนี้มันสิ150วัน145ถึง150วันตัดได้
ฮะ บ่ เออ ครับ จังสิตัดได้อันนี้ต้นนี่ตัดได้ไป
ครับ ตัดได้แล้วนี่สำเนียง
บ่
ปีกายนี่ผมขาย400
บ่
แต่ปีนี้ผมลดลงมา
ลดราคากระหน่ำ
ครับ
summer sale
ครับผม
บุ้ย
นี่เหลือ350เนื้อเยื่อ
350ครับผม
อันนี้เนื้อเยื่อเบิด
ตัวนี้เนื้อเยื่อบ่
ครับเนื้อเยื่อ
มันแตกต่างกันจังใดเนื้อเยื่อกับเพาะเมล็ดนี่เว้าปันฟังแน่
รสชาติมันสิบ่คือกันนะ
บ่
นี่มันสิดีกว่า แต่ว่าพ่อเม็ดก็ดีนะบางต้นผมขายโลละ600หมดนะ
ก็แล้วแต่ว่าเฮาได้ปานใดแต่เนื้อเยื่อมันจะแน่นอนในเรื่องของ
ครับ ครับ มัน แน่นอนทุกต้นเลย
นี่ครับพี่น้อง
และต้อง
ใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวจะไปเบิ่งต้นนั่นนำ
ลูกใหญ่ๆอันนี้คือเนื้อเยื่อ
ครับเนื้อเยื่อ
รสชาติหวานเลยเนาะ
บาฮีเนื้อเยื่อบาฮี
อุ้ยหวานแท้
ก็พอใช้ได้อยู่นะ
หวาน กิโล350นึงพี่น้อง
ครับถูก ลดลงปีนี้ปีกายนี่400
อ๋อ เบิ่งเอา นี่
มาได้
อุ้ย
เท่านั้นบ่
นั่งกินได้เบิดมือไปแล้ว
กินโลด
เนาะ
ลูกค้าผมมาปิดเกือบทุกต้น
บ่เขาอิ่มซะก่อนบ่เขาจังมือ
เอาโลดมา
โอ้ย แม่นทางนี่ก็สิมารุ่นแล้ว มาเบ็ดกินเบ็ดกินแล้วก็เมื่อเลยแหละเอา ถามจักหน่อยครับลุง การปลูกการดูแลเฮ็ดจังได ตอนแรกเฮาเอาเนื้อเยื่อมาเอามาลงเอามาเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังจังได
ไปซื้อมาแล้วรถ มันถึงเวลาปลูกแล้วผมบ่มีเวลาเฮ็ดนะ ก็เลยเอารถไถนี่ไถเป็นโพนน้อยๆหนึ่งนะ
ครับ
น้อยๆซ้ำตัวนั้นแหละน้อยกว่าตัวนี้ซ้ำ
ใช่ตัวนั้น
น้อยกว่านี่
เอาใส่เป็นโพนซ้ำนี้
เป็นโพนน้อยๆ
แต่ก็ยังน้อยกว่านี้อีก
ครับ เพราะว่ามันเบี้ยมันน้อยเนาะ
ครับ
แล้วก็ปลูกเลย ปลูกมันเป็นแถวไปเบิดเลยเต็มไปเบิดเลยทีเดียวเลย
แล้วจังไดบาด
บาดแล้วรถ มันใหญ่มารถย่อมันบ่ไหวละหากมันออกลายบาดนี้
โอ้
ออกไก่เราเลยเอารถไถไถอีกใหม่
ไถใหม่อีก
ไถใหม่ยังได้อ้อมโพนใหญ่ๆแบบนี้
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าปลูกให้มันดีนะ ขุดหลุมให้ดีๆก่อน
แบบใดเอาขุดหลุม
ขุดหลุมบ้างถ้าแม่นดินบ้านเฮานี่ดินแบบดินลูกรังแบบนี้นะ
ดินหินแห่เฮานี่
เอาสัก6 70 80 คูณ เราเอาปุ๋ยขี้งัวขี้ควายมาใส่
ห้อง
ทิ่มไว้ก่อนจักปีหนึ่งแห้งดี
บ่ปานนั้นเลย
แห้ง
รองพื้นเอาทิ่มไว้โดนๆ
แต่ของผมบ่ได้เฮ็ดปานนั้น ผมเอามาขี้งัวขี้ควายใส่ ก็ผสมแล้วก็คูนดินขึ้นไปเลยปลูกเลย มันเลิศบ่คักปานใดผมว่า ก็คือว่าเราบ่เคยเห็นเนาะ
หลุมขุดกว้างยาวส่ำใด
ถ้ามาตรฐานก็เม็ดคูณเม็ดน่ะ
เม็ดคูณเม็ด
แล้วเอาขี้งัวขี้ควาย
เลิกเด้ความเลิกเด้
พอกัน
บ่
ถ้าจะให้มันสมบูรณ์นะ เอาเม็ดคูณเม็ดแล้วเราหาหญ้าหาเพื่องหายังมาถมดินทิ่มไว้จักปีนึงแล้วมาปลูก
อ๋อ
แน่นอนกว่า
แน่นอนกว่า
รากมันไปไวกว่า
บ่ปาดอุ้ยเดี๋ยวนี่หยังนั่นสีแดงๆนั่นน่ะ
ใช่
ฮะ
อ๋ออันนี้อีก
ฮะ
อันนี้ก็พอเม็ดคือกัน
บ่หวานแม่นบ่ตัวเนี้ย
ก็ให้เขาก็ขายราคา
บาฮีแดง แต่อันนี้หวานเหมือนกัน
แต่ว่ามันยังบ่แก่ปานใด
ก็ใช้ได้อยู่
มันยังบ่แก่ปานใดยัง
ใช่
เราบ่มีมือถือ
นี่ครับ
อันนี้ก็
สีแดงแบบนี้
ขายราคาเดียวกันกับเนื้อเยื่อ
เพราะว่ามันก็หวานคือกัน
ครับหวานคือกัน
เวลาดูแลเฮ็ดจังไดเฮาปลูกแล้วปุ๊บทิ่มไว้เลยบ่หรือว่าต้องดูแลมันแบบใดครับ
ให้น้ำ
ให้น้ำ
ผมต่อน้ำไว้ทุกต้นเลย
เปลืองบ่ครับให้น้ำ
น้ำก็บ่เท่าไหร่ดอก ธรรมดา
ปุ๋ยเปยเยอะเหรอ
ปุ๋ยก็ ปุ๋ยคอกแล้วก็มา ผมไปเบิ่งตอนหลังฮะ ส่วนใหญ่เขาฮะ เขาบอกว่าต้องมีบ้างปุ๋ยเคมีว่าซั่น อ้าว ตายแล้ว คำเจ้าบอกมาผมว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี
เออ ข้อยก็บ่ได้ใส่เทื่อ
เลยบ่ได้ใส่ มันไปเบิ่งของเขา เขาว่าต้องใส่บ้างนะ ว่า
นั่นแหล้ว
อ้าว
อ้าว คือว่า
สมพอต้นผมมันจังบ่งามเนาะ ผมว่า
ใส่แต่ปุ๋ยคอกนะ
เฮาก็ใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักไป
แม่น
บัดนี้มาใส่เคมีนำแม่นบ่บัดนี้
มาใส่อยู่ แต่ก็ใส่บ่หลาย ใส่
มันเป็นปุ๋ยสูตรหยังเคมีนะ
จังแล้วมันที่เขาเร่งหมากเร่งดอกมันยังแบบนี้แหละ
โอ้
ธรรมดานี่แหละ
ก็แล้วสูตรเร่งดอกก็เร่งดอกไป
ครับ
แล้วแต่สูตร
แม่น
ถ้าช่วงใดมันดอกมากมันก็ใส่ตามสูตร
ถ้าช่วงเฮาตัดลูกแล้วนี่แบบนี้เฮาก็เริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วมัน
ปุ๋ยอีหยังอะ
ปุ๋ยเร่งต้น เร่งต้นนี่แหละ
เร่งต้น
ให้มันออก เพราะมันบ่ได้ออกนะ ไอ้ที่มันออกนี่ ที่มันออกนี่พุ้นได้บาดนี่มันจังสิออกใหม่ เฮาต้องเร่งให้มันมีใบหลายๆ แล้วมันจังสิมาออก
โอ้
ถ้าเฮาบ่เร่งมันก็สิอยู่แบบนั้น ปีหน้ามันก็บ่ออก
บ่ แสดงว่าจริงๆ แล้วศัตรูพืชก็เป็นห่วงคือเรื่องด้วง
แม่น
นอกนั้นมันก็อยู่ได้ของมันเลยแม่นบ่
อยู่ได้ อยู่ได้
อินทผลัมนี่
มันง่ายอยู่อีกแบบหนึ่งก็ดี เพียงแต่ว่าเฮาอยากให้มันสมบูรณ์ก็คือดูแล
ต้องดูแลคักๆ
ถ้าเกิดเฮาบ่ดูแลมันไปแล้ว มันก็ธรรมชาติมันก็ออกเป็นกระปิดกระปอยไปนั่นแหละ
เรื่องราวของลุงดะป้ากาบ แต่ก่อนเฮ็ดงานอีหยังครับนี่
ผมตกแต่งภายในครับ
ทำตกแต่งภายใน
ทำเฟอร์นิเจอร์
อยู่ไสครับ
อยู่กรุงเทพฯ
อยู่กรุงเทพฯ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่บ่ครับ
ยังเฮ็ดให้ลูกเฮ็ด
โอ้ ให้ลูกเฮ็ด
ครับ
แต่เฮาผู้จัดการใหญ่เนาะ
ผมก็คอยดูแล
ดูแล เพราะว่าเราประสบการณ์แม่นบ่ครับ
มีอยู่
นะครับ เบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดร้านตกแต่ง โอ้ย เป็นโซน เป็นโซน
ไว้ถ่ายรูป
ได้อย่างดีเลย ผู้ใดมาหม่องนี้นี่นะครับ สามารถเก็บได้
ครับ
ตัดได้ชิมได้
อันนี้ตะกร้า
สบายๆ
ตะกร้ากับกรรไกร
ตะกร้าตรงไหน นี่ดิ ถือไป เพิ่นถือไปแล้วนี่
เนี่ย
นะครับ นี่ มีที่ตัดพร้อม เห็นบ่สามารถเข้าไปได้แล้วก็เลือกเอาได้เลยนะครับ
เลือกเอา
อันนี้ก็มีแบบห้อยโอนตนเอ็นเตนไว้อยู่นะครับผม สวัสดีครับผม โอ้ย แต่ว่าห้อยโอนตนเอ็นเตนอยู่นะครับ พุ้นนะ ย่ำจั่วจะจั่วจะกินอิ่มแล้วจังเมือเนาะ
เพิ่นก็เลือกเอาอะไรอยากได้แบบใด เลือกเอาเป็น
เบิ่งเอานี่ อันนี้คือน้ำอินทผลัม
เฮาบ่ได้ใส่หยังจักอย่าง
มันหอมหวานจังเลย
หวาน
บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่นี่
บ่เลย ใส่เกลือ ใส่เกลืออย่างเดียว
ใส่เกลืออยู่
มันจะหวาน
เพื่อตัดของมัน
เพื่อตัดมัน
บ่ให้มันเลี่ยนเนาะ
ครับผม
อันนี้คือลุงดะป้ากาบครับ เจ้าของสวนอยู่ที่บ้านอิหยังเกาะ
บ้านโพนงามท่า
บ้านโพนงามท่า
ตำบลบ้านแป้น
บ้านแป้น
อำเภอโคกศรีสุพรรณ
อำเภอโพ
อำเภอโพนาแก้ว
อำเภอโพนาแก้ว
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนคร พี่น้องมาแล้วพี่น้องสิได้เห็นเรื่องของหนึ่งมาถ่ายภาพ มาเป็นหม่องเป็นท่องเที่ยว แล้วก็สามารถที่สิหยิบจับ กรรกอกกรรไกรไปตัดเอาอินทผลัมสดๆ กินแซ่บๆ ได้เลยทีเดียวนี่นะครับ ของในสวนนี้นะครับ แล้วก็มีหลากหลายราคาให้เลือกสรร 100 200 300 นะครับ มาได้เลย แล้วก็มาอุดหนุนจุนเจือกัน แล้วก็มาเที่ยว เอ้า ขอบคุณมากๆ ครับ มื้อนี้พา BawRom มาฮู้จักกับสวนอินทผลัมสวยๆ งามๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม BawRom รายงานครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ